สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนฝีมือคนไทยเรื่องตัวประกอบสะท้านยุทธภพเป็นของสำนักพิมพ์เป็นหนึ่ง ราคาปกจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งเรื่องราวของตัวประกอบสะท้านยุทธภพมันเป็นผลงานของคนแต่งเรื่องพระสนมฮ่าขย่มวังหรือเจ้าของนามปากกาว่าจอมยุทธสะดุดกระบี่ส่วนสาเหตุที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยชอบผลงานเรื่องพระสนมฮ่าขย่มวังมากเพราะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะตลกอย่างมากก็เลยหยิบเรื่องนี้โดยที่ไม่คิดอะไรเพราะค่อนข้างที่จะมั่นใจในฝีมือของคนเขียนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยอย่างแรกก็คือว่าค่อนข้างที่จะผิดคาดนิดนึง เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ฮาแบบเรื่องที่แล้วนะเรื่องนี้มันจะออกแนวค่อนข้างที่จะมีมุกจริงอ่ะแต่ว่ามันจะออกค่อนข้างที่จะอมยิ้มมากกว่าคือมันไม่ฮาที่แตกที่แตกแบบคราวที่แล้วแต่ว่ามันจะอมยิ้มนะครับผมสไตล์นั้นนะคือมีมุกที่คนเขียนพยายามใส่มาแต่ว่ามันไม่ได้ขำอะไรมากมายมันแค่พอ อมยิ้มได้แล้วก็พอสนุกสนุกอ่ะสำหรับเนื้อเรื่องของตัวประกอบสะท้านยุทธภพมันจะกล่าวถึงฟรีแลนซ์สาวคนหนึ่งที่เป็นโรคหัวใจอ่านนิยายเล่มหนึ่งไม่พอใจยังตอนท้ายของเรื่องเกี่ยวกับตัวโกงหรือนางอิจฉาในเรื่อง
เธอที่เป็นโรคหัวใจถึงกับโมโหจนหัวใจวายตาย
แต่ในเวลาที่เธอหัวใจวายตายเธอกับพบเง็กเซียนฮ่องเต้ซึ่งเง็กเซียนฮ่องเต้ก็มีรสนิยมเดียวกันคืออ่านนิยายเรื่องนี้เหมือนกันตอนนั้นเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยที่โผล่มาในชุดฮาวายตอนแรกเธอคิดว่าเป็นยมทูตนะแต่จริงๆเป็นเง็กเซียน เมื่อรสนิยมเหมือนกันแล้วก็มาด่านิยายเรื่องที่อ่านเหมือนกันก็คือว่ามันไม่มีเหตุผลคืออยู่ๆจากตัวร้ายที่คอยรังแกนางเอกคอยขัดขวางความรักของนางเอกนะครับผมกลับพลิกว่าเป็นคนที่มีปมชีวิตรันทดเรียกได้ว่าเรียกคะแนนดราม่าไปเลยก็ว่าได้ครับเรียกได้ว่าทำให้ทั้งนางเอกและเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยไม่พอใจในเรื่อง
พากันสงสารตัวร้ายแทน
เง็กเซียนฮ่องเต้ก็เลยจับนางเอกที่เพิ่งตายเนี่ยยัดเข้าไปเป็นตัวละครในหนังสือนิยายเล่มนั้นเพื่อที่จะแก้ไขชีวิตนางร้ายหรือตัวโกงในนั้นเนี่ยให้มันมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยบทบาทที่นางเอกเนี่ยได้รับก็คือว่าไปเป็นเพื่อนสนิทของนางร้ายคนนั้นที่มีชื่อว่า
หมี่ฮาวา
อ่านี่คือชื่อนางร้ายนะครับผม
ส่วนพระเอกของนิยายก็จะเป็นองค์ชายรองรูปหล่อมีพรสวรรค์เก่งกาจวรยุทธ์สำหรับนางเอกคือซือเซียงลูกสาวของอนุพ่อค้าคนหนึ่ง
พูดง่ายคือจะโดนแม่เลี้ยงกดขี่ข่มเหงบิดาก็ไม่ค่อยเอาใจใส่ นี่คือลักษณะของเรื่องในเรื่องนี้ฉากแรกก็คือจะเป็นฉากที่ตัวนางร้ายได้เจอพระเอกเพราะว่าพระเอกเนี่ยกลับเมืองแล้วก็จะมีพวกสาวๆเนี่ยเข้าไปกรี๊ดคือคือสาวๆเนี่ยจะไปรอดูองค์ชายรองซึ่งได้ข่าวว่าทั้งเก่งกาจและทั้งหล่อเหลาแล้วผ้าเช็ดหน้าของตัวร้ายเนี่ยบังเอิญลอยไปองค์ชายก็หยิบได้พอดีมันก็เหมือนว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวร้ายเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นบุพเพสันนิวาส นางเอกก็ต้องการจะเข้าไปขัดขวางอุตส่าห์ไปขอผ้าเช็ดหน้ามาได้ใครจะรู้ว่าตัวร้ายเนี่ยมีผ้าเช็ดหน้าอีกผืนหนึ่งสำรองก็เลยให้ให้องค์ชายพอดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ฉากต่อมาตัวของนางเอกของเรื่องหรือก็คือ
หลินเหมยอิง
ต้องการที่จะไปดูพระเอกของเรื่องซึ่งเป็นองค์ชายรองกับนางเอกของเรื่องที่เป็นลูกของอนุเนี่ยมาเจอกันครั้งแรกมันเป็นฉากที่ตัวพระเอกจะต้องช่วยตัวนางเอกจากอันธพาล
แต่เหมยอิง
ที่ควรจะรอดูเนี่ยกลับเข้าเป็นฝ่ายช่วยแทน ก็เลยทำให้องค์ชายรองเนี่ยมาสนใจเธอ และก็ทำให้ตัวนางเอกของเนื้อเรื่องเดิมหรือก็คือซือเซียนเนี่ยมาเป็นหนี้บุญคุณนางเอกก็เลยว่าเอาน้ำแกงอะไรมาให้บ่อยๆก็เลยทำให้ชอบกับพี่นางเอกไปโดยปริยาย ในขณะที่ตัวองค์ชายรองก็สนใจนางเอกก็ต้องการที่รับนางเอกกลายเป็นลูกศิษย์ก็เลยส่งองครักษ์มาดูแลและที่เองมันก็จะมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่รูปหล่อมีนามว่า อี้ฟาน อี้ฟานจริงๆเนี่ยเขาเป็นพระรองเป็นสไตล์พระรองที่แสนดีตามเนื้อเรื่องเดิมครับเขาจะหลงรักนางเอกทำทุกสิ่งอย่างเพื่อนางเอกเสียสละทุกสิ่งอย่างเพื่อนางเอกกลับกลายเป็นว่าแทนที่เขาจะสนใจนางเอกของเรื่องหลักแบบซือเซียนเนี่ยกลับมาหลงรักนางเอกของเรื่องนี้หรือก็คือ
เหมยอิงแทน
แม่คือกลับเข้ามาวนเวียนกลับเข้ามาอยู่ใกล้ๆการที่ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกก็เพราะว่า
ครอบครัวของเหมยอิงเป็นพ่อค้าที่มีฐานะระดับกลางๆ
เธอที่ต้องการจะยกฐานะของครอบครัวก็เลยต้องการที่จะสร้างลู่ทางในการทำการค้าขึ้นก็เลยคิดที่จะค้าขายกับต่างแดนโดยการหาเรือซึ่งมีรูปเป็นสัญลักษณ์ของนกตัวหนึ่งก็เลยได้อี้ฟานเนี่ยคอยช่วยเหลือและก็ช่วยในการเจรจาทางการค้าอันนี้ก็จะมีมุกตลกหน่อยๆคือนางเอกคิดแผนการค้าได้คิดการแลกเปลี่ยนได้แต่กลับตกม้าตายเพราะว่าชนต่างเผ่าเนี่ยเธอไม่รู้ภาษาก็เป็นมุกตลกตลกนิดนึงและตรงนั้นเองมันก็ทำให้ตัวอี้ฟานเนี่ยก็เข้ามาสนิทสนมกับครอบครัวนางเอกอย่างเหมยหญิงก็เลยทำให้ทั้งคู่สนิทกันนางเอกพอได้ตัวอี้ฟานเนี่ยพูดง่ายคือเป็นผู้ชายปากจัด เป็นผู้ชายที่ชอบจิกกัดแต่ว่าหน้าตาหล่ออ่าเพราะนั้นก็คือมาคอยช่วยเหลือมาคอยเอาใจเพราะนั้นเนี่ยทำให้ทั้งคู่สนิทกันพออี้ฟางเนี่ยซึ่งเป็นพระรองเนี่ยกลับไป แล้วก็มาปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะขององค์ชายรัชทายาทของอาณาจักรทางทะเลทรายมันก็จะมีเหตุการณ์เนี่ยทำให้นางเอกงอนนิดนึงก่อนที่ทั้งคู่จะคืนดีกันตามปกติ แล้วมันก็จะกล่าวถึงฉากต่อไปก็คือเป็นฉากประลองเพื่อที่จะคัดหาหญิงสาวในการเข้าไปในวังอันนี้ใช้การประลองวรยุทธ์นะครับผมซึ่งหญิงสาวทุกคนเนี่ยจะใช้โอกาสนี้ในการเปิดตัวสำหรับคนที่ประลองเก่งหรือว่าคนที่เข้าตากรรมการนี่ก็จะหาสามีได้ง่ายขึ้นและก็โชคดีก็อาจจะได้เข้าวังเป็นพระสนมเป็นพระชายาในทีนี้เองมันก็จะมีตัวละครหลักๆอยู่อีกตัวหนึ่งก็ คือลู่เชียน ลู่เชียนนี่จริงๆก็คือเป็นนางร้ายตัวจริงเป็นนางร้ายเพศแบบร้ายลึกแอบร้ายเป็นเจ้าคิดเป็นคนวางแผนผิดกับตัวมีฮาวาที่นางเอกต้องเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าตัวนั้นจะเป็นแบบเพศว่าหญิงสาวอารมณ์ร้อนคือร้ายแบบเปิดเผย จริงๆเธอเนี่ยก็คือโดนตัวลู่เซียงเนี่ยหลอกใช้โดยตัวลู่เซียงก็จะทำทีเป็นเพื่อนสนิทคอยบอกทุกอย่างให้เธอทำทำพูดง่ายๆคือเป็นตัวยุยงส่งเสริมทำให้ตัวมีฮาวาเนี่ยเป็นคนไม่ดี
และนางเอกอย่างเหมยอิงก็ต้องมาประลองกับลู่เซียนพอดี
ถึงแม้ว่าผลจากการต่อสู้ตัวเหมยอิงจะชนะก็จริงอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าตัวลู่เซียงเนี่ยสุดท้ายก็ได้ไปเป็นพระชายาขององค์ชายทายาทและก็ใช้ตำแหน่งนี้เองในการประหารตระกูลจางของตัวมีฮาวาเพราะว่าตัวลู่เซียงเนี่ยคือแค้นพ่อของ มีฮาวาก่อนที่จะสืบทราบความเป็นจริงว่ามันจะเฉลยว่า จริงๆแล้วสาเหตุที่แม่ของตัวลู่เซียงตายเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับพ่อของมีฮาวาเลย จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการสับตัวลูกกันจริงๆตัวมีฮาวาน่ะ เป็นลูกสาวของพ่อเธอกับแม่ของลู่เซียงแล้วเธอได้รับพิษในวัยเด็ก แม่ของลู่เซียงเลยคิดว่าตายก็เลยมีอาการสติไม่ค่อยสมประกอบนิดนึงพ่อของตัวมีฮาวาก็เลยเอาลูกสาวของตัวเองหรือก็คือตัวลู่เซียงเนี่ยไปให้กับแม่ของลู่เซียงในการเลี้ยงพูดง่ายๆคือตัวลู่เซียงเนี่ยไม่รู้ความจริงว่าใครเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงก็คิดว่าแม่ที่เลี้ยงดูเธอเป็นแม่ที่แท้จริงแล้วก็เกิดอาการเป็นบ้าแล้วก็สุดท้ายก็ตายก็เลยพยายามจะล้างแค้นก็เลยทำการสังหารตระกูลจางหรือพูดตรงๆก็คือ ทำให้พ่อกับแม่ที่แท้จริงของตัวเองต้องเสียชีวิตก่อนที่ตัวมีฮาวาเนี่ยตอนนั้นไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงเพราะว่าต้องติดตามองค์ชายรองติดตามเหมยอิง นำตัวของซือเซียงเนี่ยกลับไปส่งตระกูลเพราะจริงๆตัวของซือเซียงเนี่ยไม่ใช่แค่ลูกของอนุหรือลูกของขุนนางพ่อค้าทั่วไปแต่จริงๆแล้วเธอเป็นหลานสาวของเจ้าสำนักแห่งหนึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่แถมเจ้าสำนักเนี้ยเป็นคนที่มีความเก่งกาจระดับเซียนแล้วก็เป็นอาจารย์ขององค์ชายรองกับอี้ฟานด้วย ก็เลยต้องพาตัวซือเซียงกลับไปทำให้ตัวมีฮวาสามารถรอดจากการโดนประหารก่อนที่จะไปช่วยชีวิตฮองไทเฮาได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์หญิงเป็นลูกบุญธรรมของฮองไทเฮาแล้วก็กลับไปปรับความเข้าใจกับตัวลู่เซียงที่ตอนนั้นลู่เซียงก็พอรู้ความจริงก็คิดจะฆ่าตัวตายตัวมีฮวาก็เข้าไปช่วยเหลือทำให้ทั้งสองที่ทราบความเป็นจริงแล้วก็รู้ว่าเป็นพี่น้องกันก็เลยปรับความเข้าใจกันได้อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนเนื้อเรื่องของตัวร้ายสองตัวตามต้นฉบับนะครับที่ว่ามันจะต้องจบแบบแบดไงให้ทั้งสองเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขก็คือเป็นการจบเรื่องของตัวร้ายไปแล้วแต่ว่าเนื้อเรื่องของเหมยอิงเนี่ยมันยังไม่จบเพราะในระหว่างที่ตัวเหมยอิงองค์ชายรองเนี่ยกำลังพาตัวซือเซียงไปส่งยังสำนักกิเลนขาว กับพบกับนางมารร้ายซือหยวน ซึ่งมันจะมีชะตากรรมของนางมารร้ายซือหยวนกับขุนพลสวรรค์ก็คือว่าทุกห้าร้อยปีทั้งสองเนี่ยจะจุติลงมาเพื่อทำให้มนุษย์เนี่ยตายไปหนึ่งในสี่พูดง่ายคือเหมือนเป็นระบบที่ทำให้ อ่ามนุษย์ไม่มีประชากรเยอะขึ้นนะมั้งอ่านี่คือมิติที่คนเขียนเขาจินตนาการมานะ การเข้าไปพันพัวเรื่องราวเนี้ยมันก็ทำให้ตัวนางเอกเนี่ยต้องสู้กับ นางมาร้ายซือหยวน แล้วทำให้ตัวเหมยอิงเนี่ยทราบความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วเธอเป็นลูกสาวของภูตก็คือแม่ของเธอที่ว่าตายไปแล้วจริงๆเป็นภูตสายลมเพราะฉะนั้นเธอนอกจากใช้เวทสายลมได้แล้วเธอก็เป็นภูตสายลมด้วยเริ่มต้นเนี่ยเธอไปจับงูตัวหนึ่งซึ่งเป็นงูเผือกมาหมายจะกินนะแต่ว่างูตัวนั้นเนี่ยมันโดนนางมารซือหยวนฆ่าไปเพราะว่าตัวขุนพลสวรรค์จะมาจุติในร่างงูไงก็เลยต้องรีบฆ่าไปก่อนเพราะตอนนั้นนางมารซือหยวนก็ยังไม่ได้จุติเป็นแค่ร่างวิญญาณก็เลยมาจัดการฆ่าร่างที่ขุนพลสวรรค์จะเกิดแค่นั้น
เพราะตามเนื้อเรื่องหลักถ้าตัวเหมยอิงไม่เข้ามา
ตัวของนางมารซือหยวนจะต้องเข้าไปอยู่ในร่างของมีฮวาหลังจากที่ตระกูลจางโดนประหารหมดเหลือเธออยู่คนเดียวที่กำลังโกรธแค้นจะทำให้กลายเป็นนางมารจุติ
เพราะฉะนั้นการเข้าไปพันพัวของเหมยอิงก็เลยทำให้เธอต้องเข้าไปสู้กับนางมารซือหยวน
ซึ่งนางมารซือหยวนนี่ก็จะไปจุติในร่างของธิดาขององค์ชายราชญาติของแคว้นเหลียวทานทำให้มีการยกกองทัพมาก็ใช้เป็นกองทัพผีดิบที่ไม่มีวันตาย เธอก็ต้องเข้าไปต่อสู้แต่ในนี้มันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือห้ามพวกผู้เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือมนุษย์ในการต่อสู้เพราะฉะนั้น ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยภูตอย่างตัวเหมยอิงซึ่งกลายเป็นภูตแล้วนะครับผมในตอนหลังเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปต่อสู้ได้เพราะจะโดนทันสวรรค์แต่ใครๆก็ประหลาดใจนะทั้งตัวแม่ของนางเอกด้วยว่าทำไมนางเอกสามารถที่จะเข้าไปต่อสู้ได้ก็เลยมีการไปสอบถามเง็กเซียนฮ่องเต้ซึ่งเง็กเซียนฮ่องเต้ในนิยายเนี้ยมันก็ดันเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้คนเดียวกันกับเง็กเซียนฮ่องเต้ที่ส่งนางเอกเข้ามานิยายด้วยก็เลยมาช่วยนางเอกครับสามารถทำให้ทำภารกิจตรงนี้ได้เสร็จสรรพแล้วก็นางเอกก็เลยรับเอาดวงวิญญาณของขุนพลสวรรค์และก็นางมารซือหยวนเข้ามาในร่างเพื่อรอที่จะให้กำเนิดประกอบกับมีวิญญาณของงูเผือกด้วยก็พูดง่ายคือตอนหลังเธอก็จะมีลูกประมาณสามคนโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานเป็นการแบ่งพลังของภูตเข้ามาให้ สิ่งเหล่านี้มันกำเนิดมานะคือไม่ได้มีอะไรกับผู้ชายนะแต่จริงๆก็คือมันประมาณนี้นี่คือจินตนาการที่คนเขียนเขียนมา และสุดท้ายเมื่อเสร็จศึกนะครับพูดง่ายคือหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมาจากการคลอดลูกแล้วนะก็ผ่านไปประมาณสิบห้าปีอ่าอี้ฟานซึ่งเป็นฮ่องเต้อยู่สิบห้าปีก็สละราชบัลลังก์แล้วก็มาแต่งงานกับนางเอกเป็นการจบเรื่องแบบ happy ending นะครับผมสำหรับเรื่องตัวประกอบสะท้านภพนะครับผมอย่างแรกเลยที่ต้องบอกก็คือจากที่ผมบอกไปแล้วไงว่าตอนแรกที่หยิบเรื่องนี้มาเพราะเห็นชื่อของจอมยุทธสะดุดกระบี่ซึ่งเป็นชื่อของคนเขียนเรื่องพระสนมฮ่าขย่มวังความคาดหวังแรกก็คิดว่าคงจะอ่านไปแบบหัวเราะฮาขี้แตกขี้แตงเนี่ยเล่มนั้นนะแต่จริงๆแล้วพออ่านเนี่ยมันไม่ใช่ ถ้าพูดถึงความฮานี่ต้องพูดตรงนะครับสิ่งที่คาดหวังในตอนแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะผิดหวังเพราะว่ามันไม่ได้ฮามันไม่ได้ตลกอย่างที่คาดหวังไว้แต่ถามว่าในเรื่องนี้มันก็มีมุกไหมว่าเป็นมุกที่คนเขียนพยายามจะใส่เข้ามาก็มีนะ เพียงแต่มันยังไม่ถึงขั้นขำหัวเราะฮาไงแต่มันแค่แบบอมยิ้มอ่ะพอสนุกสนุกอ่ะไม่ว่าจะเป็นมุกที่อะไรนะอย่างเง็กเซียนฮ่องเต้ใส่ชุดฮาวายอย่างเงี้ยอ่าตอนที่แบบว่าพานางเอกไปก็เป็นมังกรแต่พอไปสักพักก็แปลงเป็นเครื่องบินให้นั่งสบายๆแล้วค่อยกลับไปเป็นมังกรอย่างเงี้ยอ่า แล้วก็จะมีมุกที่นางเอกด่าบัดซบอะไรพวกนี้หรือว่าเป็นมุกที่อะไรหลายๆอย่างที่มันพยายามใส่ความเป็นทันสมัยเพื่อพูดง่ายคือมันตัดกับพูดง่ายคือที่เราไม่เห็นในนิยายจีนนะครับพูดง่ายคือมันเป็นมุกที่คนเขียนเนี่ยพยายามใส่เข้าไป ซึ่งบางอันมันก็แป๊กบางอันมันก็ขำบางอันก็อมยิ้มแต่มันไม่ได้สุดนะแต่ว่าพอหลอมรวมกันแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในขั้นที่สามารถทำให้เรามีความรู้สึกสนุกและพออ่านได้จนจบเรื่องโดยที่ไม่น่าเบื่อกับมัน เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่พอทำให้อมยิ้มอารมณ์ดีได้สำหรับเรื่องนี้ส่วนสำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเขียนโดยเป็นปลายเปิดที่คนเขียนพยายามจะไม่บอกอะไรเรามากนะ มันก็บอกว่าแค่เออนางเอกต้องเข้าไปเปลี่ยนแปลงชะตากรรมอันโหดร้ายของมีฮวาซึ่งเป็นนางร้ายเป็นนางอิจฉาที่คอยกลั่นแกล้งนางเอกเราก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายกับมันหรอกแต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยคนเขียนก็ค่อยขยายปมนี้เรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะเรียกว่ามีการใส่เหตุการณ์นู้นใส่เหตุการณ์นี้เข้ามาทีหลังอาจจะไม่มั่นใจว่าคนเขียนคิดหรือเปล่านะอันนี้ไม่มั่นใจจริงๆแต่ว่าคนเขียนเขาไม่ได้วางกรอบให้เรารู้อยู่แล้วไงเราก็เลยเดาตรงนี้ไม่ได้แล้วก็มีอะไรมากมายที่ใส่เข้ามาซึ่งบางครั้งเนี่ยอ่านไปก็ไม่รู้ว่า มันมั่วหรือเปล่าวะ คือมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไงเหมือนก็ไม่ได้วางแผนไว้แต่โดยรวมที่ว่าถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับผมคือ ยกหลักตรรกะและยกเหตุผลนะครับเพราะเหตุการณ์ที่เขาใส่เข้ามาเรื่อยเนี่ยก็คือเติมเติมเติมเข้าไปเนี่ยครับมันก็โอเคนะอยู่ในขั้นที่รับได้ไม่ถึงขั้นขัดจนน่าเกลียดหรือร้องด่าแต่พูดตรงคือมันบอกว่าอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันสนุกไปเรื่อยๆไงกับเหตุการณ์ที่เขาค่อยๆขยายค่อยๆใส่เข้ามา คือเขาไม่ได้วางกรอบไงพอเขาไม่ได้วางกรอบว่าเรื่องมันจะจำกัดอยู่แค่ตรงนี้นะครับผมมันก็เลยว่ามีเหตุการณ์มาให้เราเนี่ย สนุกและก็มีความรู้สึกอ่าตื่นเต้นไปกับมันจากนางเอกที่เป็นคนธรรมดาเป็นลูกของพ่อค้าแม่ค้าแค่วางว่าโอเคแม่เป็นคนใช้ธาตุลมได้ก็มาขยายความในภายหลังว่าแม่เป็นทูตธาตุลมเงี้ยมาขยาย แล้วก็มาขยายว่ามีนางมารซือหยวนแล้วก็มีขุนพลเทพสวรรค์จะมีการต่อสู้อันนี้คือเป็นสิ่งที่มันขยายมาตอนหลังมันไม่ได้วางพล็อตหรืออธิบายตั้งแต่ต้นไงเพียงแต่ว่าคนเขียนเนี่ยมาขยายให้เราอ่านได้ซึ่ง ถามว่าขัดไหมก็ไม่ขัดนะอาจจะแค่ตังหงิดตังหงิดนิดหน่อยอะแต่มันก็ไม่ได้ขัดมันไม่ได้มีความรู้สึกว่าคนเขียนใส่สิ่งที่ไม่เข้ากันในเรื่องเข้ามาเพียงแต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่ามันไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เออใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าจากพล็อตเรื่องที่เราคิดว่ามันจะเป็นการต่อสู้เป็นการประลองของอายุทธภพทั่วๆไปกับกายมีพวดพูดมีนางมารมีขุนพลสวรรค์อะไรพูดง่ายคือในเรื่องเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นไปกว่าที่จะคาดคิดถึง ในตอนแรกสำหรับคนอ่านแต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คนเขียนเขาจินตนาการมาหรือเปล่านะหรือว่าเขา ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตามไอเดียที่ค่อยๆบรรเจิดในการแต่งต่อๆไปเรื่อยแต่โดยรวมแล้วสำหรับเรื่องตัวประกอบสะท้านยุทธภพก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พออ่านได้ในระดับหนึ่งคือพูดตรงๆคือไม่ได้เสียเงินหรอก แต่ถ้าถามว่าถ้ามีให้เลือกนะครับ เรา อยากอ่านนิยายที่มันซึ้งเลยเนี่ยมันเรื่องนี้มันก็ยังไม่ถึงอยากอ่านนิยายที่ขำเรื่องนี้มันก็ไม่ขำนิยายเรื่องนี้มันเหมือนกับว่ามันยังไม่สุดมันยังอยู่กลางๆนะ คืออ่านได้ค่อนข้างดีแต่ยังไม่ดีใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่า จากประสบการณ์ในการอ่านเนี่ยผมมีความรู้สึกหลายเรื่องเนี่ยมันพาอารมณ์เราไปได้มากกว่านี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้ มันมีมุกเยอะไงบางมุกเนี่ยตัดเข้ามาถ้าเกิดเรารู้สึกขำไปกับมันรู้สึกอมยิ้มไปกับมันมันก็โอเคไง แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่าอมยิ้มกับขำเนี่ยมันเป็นมุกตลกมุกอะไรพวกนี้ที่เพลเขียนพยายามใส่เข้ามา มันไม่ใช่ความรู้สึกที่เราอ่านแล้วมีความสุขแล้วอมยิ้มต้องใช้คำนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสำหรับคนที่อยากได้นิยายที่แบบว่า ขำขันแบบหัวเราะก๊ากจริงๆหรือว่านิยายที่เรารู้สึกดีแล้วอมยิ้มนะครับผมผมว่าเรื่องนี้มองข้ามไปแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากได้นิยายที่สนุกๆอ่านเพลินๆโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เรื่องตัวประกอบสะท้านยุทธภพก็เป็นอีกเรื่องนะครับผมที่พออ่านฆ่าเวลาได้เป็นเรื่องที่ อ่านแล้วสนุกนะครับผมอ่านรวดเดียวจบได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่รู้สึกเบื่อ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ